ครับ วันนี้ว่า จะอธิบายชื่อของ คนโบราณนะครับที่ มีปรากฏอยู่ในจารึกของสุโขทัยนะครับผมได้ตามสืบมา นานเหมือนกันครับ <coughs> เพราะว่าอยากจะรู้ว่า ชื่อที่ปรากฏในจารึกหลักที่หนึ่งนั้นน่ะ เนี่ยตอนที่ผมไป <coughs> เมื่อผมสืบแล้วของผมก็อยากเห็นของจริง <laughs> ตอนแรกไปดูที่สุโขทัยไม่เห็นครับไปเที่ยวสุโขทัยก็ได้ข่าวว่าอยู่กรุงเทพก็เลย เมื่อมีเวลาก็เลย ไปไหว้พระกรุงเทพครับก็เลยได้แวะไปชมจารึกหลักที่หนึ่งแล้วก็หลักอื่นๆด้วยนะครับอ่าเป็น ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> เนี่ยผมก็ได้ไปนบพระนะครับเนี่ย ภาษาภาษาโบราณภาษาสุโขทัยถ้าไปไหว้พระก็ว่า ไปนบพระอย่างเงี้ยอย่าง จารึกว่าพ่อขุนราม ขึ้นขี่ช้างไปนบพระนั่นแหละ นั่นนะก็ที่นอกเมืองที่ อรัญญิก นั่นแหละ ที่วัดป่านั่นแหละครับ นี่ภาษาสุโขทัย ทีนี้ <coughs> ตอนแรกก็ นึกว่า ชาวสุโขทัยนั้นมีพื้นเพมาจากทางเหนือนะครับเพราะว่า ในตำราสมัยเรียนเป็นเด็กว่า <laughs> มาจากภูเขาคันไดหรือว่ามาจาก จีนตอนใต้แต่พอสืบไปสืบมาปรากฏว่า ตรวจสอบชื่อหรือหลักฐาน ทาง ทางเหนือแล้วไม่ใช่ครับกลายเป็นว่าหลักฐานที่ทางสุโขทัย ได้สร้างหลักฐานเอาไว้นั่นน่ะ ก็ กลายเป็นว่า ชนเผ่าต่างๆนั้นไปจากภาคอีสานนะครับก็คือ อ ทางชนเผ่าเขมรลาวมอญเรานี่แหละครับกุยนี่แหละครับ ที่ไปกู้เมืองสุโขทัยตั้งแต่สมัย พ่อขุนผาเมืองนะครับก็เกณฑ์กันไปไปกู้เอาเมืองสุโขทัยคืนแล้วก็ฟื้นฟูขึ้นมานะครับ แล้วก็ยกให้พ่อขุนบางนะครับที่ที่ผมก็ไปสืบพ่อขุนบางว่ามีชื่อจริงจริงหรือไม่ถ้าหากว่าเพราะสำนวนมันเป็นภาษาอีสานนะครับ <laughs> ลักษณะเป็นเขมรปนลาวนะครับ <laughs> มีบาลีปนไปบ้างแต่ว่ามันเน้นไปทางเขมรปนลาวก็เลย ก็เลยไปดูว่าอ้าว ถ้าว่ามาจากภาคอีสานก็น่าจะมีชื่อ ดั้งเดิมเหลืออยู่บ้างในภาคอีสานก็เลยไปสืบนะครับนะครับ สืบจาก คำว่า นางเสืองในจารึกนี่นะครับก็ไปสืบแล้วปรากฏว่า ไม่พบว่ามีชื่อนางเสืองเป็นชื่อของผู้ชายนะเออเป็นเป็นชื่อของผู้หญิงนะครับ ไปพบแต่ชื่อนายเสืองนะครับอ่านายเสืองซึ่งสืบทอดมาถึงปัจจุบัน แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายหลักฐานมานะครับปรากฏว่า นายเสืองที่ว่านะเป็นชาวเขมรนะครับ <laughs> เป็นชาวอีสานใต้ อ่า เป็นเป็นชาวเขมรครับ นายเสืองนะครับ แต่นางเสืองนั้นหาไม่เจอ แต่เข้าใจว่าชื่อนี้ ตั้งเป็นชื่อผู้หญิงก็ได้ตั้งตั้งเป็นชื่อผู้ชายก็ได้สืบสืบถามแล้วครับ แต่ก็เหลือคำว่านายเสือง สืบกันมา แต่พอไปเขียน <coughs> พอไปแจ้งทางอำเภอก็บอกว่าชื่อทางอำเภอเขียนเป็นเป็นเสื่อมครับ เป็นนายเสื่อม <laughs> แต่ชาวบ้านก็ ทางอีสานใต้ก็เรียกแต่ นายเสืองนายเสืองตลอดมานะครับ นั่นแหละครับ แต่ว่าผมก็เมื่อหาไม่เห็นนางเสืองเห็นแต่นายเสือง ก็ก็พอก็พออนุโลมครับพอประมาณได้ว่าคงมีอยู่จริง ในภาคอีสานชื่อในจารึกหลักที่หนึ่งนั่นนะก็มาหาชื่อ คำว่า เผือครับนะเผือนี่เป็นพี่ชายของพ่อขุนรามนะครับพี่เผือผู้อ้ายเนี่ยในในจารึกหลักที่หนึ่ง ในจารึกหลักที่หนึ่งว่า พี่เผือผู้อ้ายนะครับเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยครับจารึกหลักที่หนึ่งว่าพี่เผือผู้อ้ายนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับพี่เผือนะครับเนี่ยเห็นไหมครับโอ้เดี๋ยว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 พับมาให้ดูเนี่ยอยู่ในจารึกนะครับซีล็อกมาให้ดู เนี่ยครับคำว่าพี่เผือครับ นี่นี่พี่ เดี๋ยว ซูมกัน เนี่ยฮะเนี่ยพี่เผือนี่ครับเห็นไหม เนี่ยพี่เผือนะฮะ พี่เผือผู้อ้ายนะครับผู้อ้าย ตายจากนะครับนะ เนี่ยก็ไปตามหาคนชื่อเผือนะครับ ตายจากเมื่อตอนยังเล็กนะครับนะก็สำนวนว่าอย่างนี้นะครับผมก็เลยไปตามหาคน ชื่อเผือนะครับ อ่าก็เจอทั้งผู้ชายนะครับเจอทั้งที่เป็นผู้หญิงเอ่อก็พบอยู่ที่อีสานใต้นะครับ นั่นนะครับอ่าว่าจะให้ดูอ่าเนี่ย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 ครับหลักฐานเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ย หลักฐานอ่าไปเจอแต่นางเผือครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวซูมก่อน เนี่ยนางเผือ นะครับชื่ออ่านางเผือ ก็ไปตรงกับจารึก อ่า ว่า อะไรชาโด <coughs> ชาโดจะออกไปข้างนอกก็ออกไปเดี๋ยวฉันทำงานอยู่ เนี่ย ถ้าว่าพี่เผือผู้อ้ายแต่ผมสืบไปสืบมาก็บอกว่า คนการใช้ชื่อเผือนี่เขาสืบทอดกันมานานแล้วครับ มันก็เหมือนว่าคนอีกรุ่นหนึ่งมาไม่มี มีลูกออกมาก็มาตั้งชื่อเผือได้ ชื่อนางเผือบ้าง ชื่อนางสาวเผือบ้างชื่อนายเผือบ้างนะครับก็สืบกันมา หลายร้อยปีแล้วครับแต่เฉพาะแค่ นางเผือนี่ก็ ถูกตั้งชื่อมาเมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับคนผู้ตั้ง บิดามารดาตั้งให้ตั้งเมื่อร้อยร้อยร้อยปีที่แล้วนะครับเพราะว่าเกิดพศ สองสี่หกหกนะครับ เนี่ย นางเผือนี่ เนี่ยเกิดพศสองสี่หกแต่ว่าผมไปตามผู้ชาย ชื่อเผืออ่าชื่อคุณตาเผือนั่นก็ เสียชีวิตไปแล้วครับ สืบถามชาวบ้านก็ว่าการสืบชื่อเผือนี่มีทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็สืบกันมานานแล้วครับเขาตั้งกันมาอย่างนั้นเอง จนมาถึงปัจจุบันครับหลักฐาน จากเมื่อหลักฐานแปดร้อยปีใน <coughs> จารึกหลักที่หนึ่ง ของสุโขทัยก็ สืบ ชื่อคนชื่อเผือชื่อเสืองกันมานี่ครับถึงปัจจุบันเลยครับเท่าที่ไปสืบดูนะครับเห็นหลักฐานแค่นี้ก็พอใจในการสืบค้นครับ <laughs> นั่นแหละครับผมสงสัยผมว่าอ้าวแล้วมันจะมีหรือว่าปรากฏว่ามีครับ ปรากฏว่ายังมีคนชื่อเผือสืบทอดมาถึงปัจจุบันนะครับ นี่ก็คือทำให้มั่นใจว่านอกจากสำนวนที่เป็นภาษาอีสานแล้วก็ยังชื่อในภาคอีสานเขาก็ยังสืบทอดกันอยู่นะครับ สืบทอดกันอยู่จึงมั่นใจว่าคนสุโขทัย ไปจากอีสานนี่แหละครับเพราะคุณบางเพราะคุณบางก็สืบแล้ว มีมีชื่อบางอย่างที่ว่ามีชื่อชื่อบางก็ ชื่อเป็นผู้หญิงก็มีนะครับเมื่อเมื่อวานนี้ก็ไปสอบถามคุณคุณยายบางนะครับอ่าเนี่ยเขาก็ตั้งกันมาเงี้ยครับ เนี่ย เนี่ยชื่อบางครับเนี่ย นายบางนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยซูมกันเนี่ย ชื่อบางนะครับ ตอนนี้อายุแปดสิบแปดปียังมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นเครือญาติครับ <laughs> คุณตาบาง <laughs> ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ อ่าในจารึกที่ว่า ชื่อจิตชื่อจอดนะขุนจิตขุนจอดนั่นนะนี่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 แถวนี้ก็มีครับแต่เป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับอ่า ไหนล่ะ อ่าอ่าอ่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูที่ขีดขีดเอาไว้ในจารึกขุนจิตขุนจอด อ่า เนี่ยครับเนี่ยขุนจิตนะครับเนี่ย นั่นแหละขุนจิตแล้วก็ เดี๋ยวนะครับ รู้สึกว่ามันซูมยากจังเดี๋ยวต้องพับ ต้องพับมาให้ดู อุตส่าห์ไปสืบมา เนี่ยอ่านเห็นไหมครับที่ขีดขีดแดงๆนะคือขุนจิตขุนจอดนะครับ ทีนี้ขุนจิตขุนจอดนี่ ชื่อผู้หญิงชื่อจิตก็มีนะครับนะแถวเนี่ยแถวโคราชนี่ก็มีครับ อ่า ชื่อนางจิตนะครับแต่ชื่อจอดเนี่ย มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับนั่นแหละอ่า นั่นแหละ ก็แปลว่าชื่อเป็นได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเขาก็ใช้สืบทอดกันมาอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นถึงระดับขุนของสุโขทัยนะครับอันนี้อันนี้จารึกนี้จารึกปู่สมบทหลานนะครับ จารึกขุนจิตขุนจอดซึ่งเป็นเครือญาติทางฝ่ายพ่อขุนรามนะครับ ทางฝ่ายพ่อขุนบางนะครับ อ่าสรุปแล้วก็หลักฐานนี้เชื่อถือได้ครับเพราะว่าไปสืบมาแล้วผม ผมสืบมาแล้วหลายปีนะครับเนี่ยกว่าจะมั่นใจว่าอ้าว คนสุโขทัยไม่ได้มาจากทางเหนือไม่ได้มาจากอ่า จีนตอนใต้หรือว่าจะไม่ได้มาจากอ่า มาจากอะไรนะครับภูเขาอันไตนะครับสรุปแล้วก็ไม่ใช่ครับ ก็คือสุโขทัยก็ไปจากภาคอีสานเรานี่เลยครับแม้แต่กรุงศรีอยุธยาเดี๋ยวผมจะอธิบายภายหลังนะครับ อันนี้สืบแค่ หลักฐานทาง สุโขทัยนะครับ <laughs> ภูมิใจที่ได้ ที่ได้ไปสืบเจอความจริงนะครับ <laughs> เจอความจริงอย่างน้อยความจริงมันอ้างอิงอย่างนี้นะครับทุกอย่างมัน มันสอดคล้องกันไปหมดนะครับอันนี้ก็ จารึกในพุทธรูปนะครับของสุโขทัยนะครับของทิศใสนะครับนี่ผมจะให้ดู จารึกนี้ทิศใสเป็นผู้สร้างสถาบทบทเอาไว้ถ้าว่าทิศใสเนี่ย เป็นคำอีสานนะครับเนี่ยทิศนี่ก็หมายถึงคำนำหน้านาม ที่ ที่เดิมชื่อนายใสนะครับนายใสนี่ได้บวชนะครับอายุเข้าเกณฑ์บวชก็ได้บวชพอลาสิกขามาก็มีคำนำหน้าเป็นทิศใสทีนี้ มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาก็เลย ทำจารึกนี้ไว้ว่าทิศใสหง นางนางแก้วนะครับสถาบทนะครับที่เป็น ได้สร้างสถาบทก็คือสร้างสร้างเอาไว้นะครับ เนี่ยสุโขทัยเขามีพุทธรูปงามขนาดนี้ก็ให้เป็น ศิลปะสายเลือดภาคอีสานนะครับ <laughs> อย่าไปคิดอย่าไปคิดเลยเถิดว่ามาจาก จีนตอนใต้หรือภูเขาอันไตนะครับอย่าไปคิดอย่างนั้น <laughs> เพราะหลักฐานนี้มันเจอแล้วครับผมตามหาคนชื่อใสเยอะแยะไป แม้แต่พญาลิไทยครับ พญาลิไทยผมก็ตาม ลิลินี่เป็นลิไทยนี่เป็นเป็นภาษาบาลีครับแต่ถ้าชื่อทางอีสานก็คือลือไทยนะครับพญาลือไทย ถ้าบวชก็เป็นทิศลือนะครับแต่ท่านเป็นผู้นำเป็น เจ้าเมืองก็ต้องเป็นพญาครับพญาลือไทย พญาลือนั่นแหละครับแต่พญาลือไทยไทยนี่ เป็นพญาของพวกคนทั้งหลายนั่นแหละครับไทยนี่แปลว่าพวกนะครับ ถึงพญาลิไทยหรือพญาลือไทยแล้วแต่จะเขียนแบบไหนถ้าจะเขียนแบบ ภาษาไทย ก็เขียนว่าภาษาไทยแบบ ฆราวาสก็เขียนเป็นลือไทย เป็นลือไทยเป็น เป็นรือไทยก็ได้ <laughs> ที่เขียนน่าจะเป็นลือไทยนะครับลือไทยตัวมีตัวรอลึกนะครับอันนี้ไม่ใช่นะ นั่นแหละที่สืบๆมานั่นแหละทีนี้คนชื่อลือก็เต็มเลยภาคอีสานเยอะแยะไปหมดชื่อลือนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม ดีใจที่ได้สืบไปสืบมาแล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วคนสุโขทัยก็คือเครือญาติทางภาคอีสานเรานะครับก็คือเขมรลาวมอญกุยนี่แหละครับนั่นแหละ <laughs> ที่ยกกันไปอยู่นู่นครับ <laughs> เพียงแต่ว่า กุยนี่เขาสละตนนะครับเขาสละตน ดูแลช้างให้เจ้าเมืองนะครับนั่นแหละจึงไม่ค่อยมีเวลาได้มา สวนาออกชื่อเหมือนเขมรลาวมอญนะครับจะจะพบอยู่เรื่อยแหละพบคำลาวคำเขมรคำมอญนะครับก็อย่าไปว่ากันเป็นเครือญาติเราครับที่อุทิศตนนั่นนะครับช่วยกันดูแลนั่นแหละช่วยกันดูแลบ้านเมือง <laughs> นั่นแหละประเทศสยามนั่นแหละครับ